งานเกมที่เกาหลีแตกต่างจากที่ไทยยังไง หลังจากที่เราเคยพาไปดูงานเกมที่จีนกันแล้ว วันนี้เรามาดูงานเกมที่เกาหลีกันบ้าง โดยงานเกมที่เกาหลีจะเรียกว่า G-Star ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่เมืองปูซาน งานจะแบ่งออกเป็น B2B และ B2C เหมือนกันกับที่จีน เริ่มต้นเรามาดูงานในส่วนของ B2B กันก่อน โดยขนาดพื้นที่ของงานจะเล็กกว่าของจีน โดยจะมีเพียงฮอลล์เดียวแต่ก็กว้างอยู่ ซึ่งในส่วนของ B2B จะคล้ายๆกับที่จีน แต่ของเกาหลีจะเน้นความเรียบหรูมากกว่า ทำให้การเดินงานและการพูดคุยเป็นแนวทางการจ๋าต่างจากที่จีนที่มีบรรยากาศสบายๆ ในส่วนงานของ B2C อันนี้จะใกล้เคียงกับของไทยเลย แต่สไตล์ของบูธจะเน้นเรียบหรูโปร่งๆมากกว่า และจะมีส่วนของบริษัทใหญ่เหมือนไทย เช่น Netmarble และ Nexon ที่จะมีเวทีใหญ่มากแค่ 2 บริษัทนี้ รวมกันก็กินพื้นที่แทบจะ1ใน4ของงานเข้าไปแล้ว ส่วนบูธอื่นๆก็ไม่ต่างจากที่ไทยเท่าไหร่ แต่พื้นที่จัดงานโดยรวมจะใหญ่กว่าไทย แต่ก็ใหญ่กว่าไม่มาก มาถึงตอนนี้สำหรับใครที่งง B2B และ B2C สามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจและกดติดตามเอาไว้ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทำคลิปต่อๆไป วันนี้แถมท้ายคลิป ทางเดินกลับโรงแรมน่ากลัวมาก ตอนกลางคืนอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้